สวัสดีครับมาต่อกันฮะกับ Settlement Rising นะครับตรงนี้ป้อมที่ 2 ผมเรียบร้อยแล้วสั่งคนขึ้นมาได้ 6 คนนะครับ maximum สูงสุด ซึ่งเดี๋ยวเราขยายนิดนึงฮะก็อาจจะล้อมรอบตรงนี้ไปนะครับไม่ให้มันเข้าได้ แต่เดี๋ยวเราก็จะออกไปได้เดี๋ยวทำประตูก่อนแล้วกัน ประตูสัก 1 อันนะฮะ อ่ะวางป้อมข้างๆด้วยที่เหลือก็น่าจะเป็นกำแพงแล้วก็เดี๋ยวเอาป้อมวางตรงมุมสักอันหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมาฝั่งนี้แล้วไม่มีตัวธนูยิงฮะอะไรก็เดี๋ยวเราปิดไปเลยนะครับปิดติดภูเขาไปเลย ก็น่าจะเข้าไม่ได้แล้วนะในโซนนี้นะครับแต่อาจจะไปเข้าเส้นทางอื่น ซึ่งถ้ายังเกิดตรงนี้อยู่อย่างน้อยเราน่าจะได้ยิงนะครับส่วนโซนที่ผมจะวางแปลงผักเพิ่มเติมเนี่ยมันยังติดไอ้เจ้ากวางที่ยังเหลืออยู่1นะมันวางไม่ได้ ต้องทำยังไงให้กวางไปหมดฮะจริงๆเนี่ยผมเคยตัดต้นไม้จนกวางมันหายไปหมดไงแล้วตรงนี้มันติดกวางฮะมันวางแปลงผักไม่ครบอ่ะมันจะเป็นรูซึ่งตอนนี้กวางก็เหลือ1แล้วนะปกติมันจะมีอยู่2หรือ3ด้วยแหละตอนนี้เคลียร์ต้นไม้ไปมันก็ค่อยๆยกย้ายไปโซนอื่นแทนนะครับจุดเกิดกวางตรงนี้จะไม่มีเราจะล่าสัตว์ตรงนี้ไม่ได้ฮะก็ปศุสัตว์แทนนะครับได้หนังเหมือนกัน นี่ฮะต้นไม้หมดแล้วครับตอนนี้กวางศูนย์แล้วโอเค แต่ก็คือยังสร้างไม่ได้ใช่ไหมมันยังเป็นรูปไอคอนอยู่แล้วมันเคลียร์ไม่ได้นะฮะทำอะไรไม่ได้เลยฮะในโซนนี้หรือว่าเพราะมันมีกวางเดินอยู่อะผมส่งคนไปล่าสัตว์แล้วนะครับเดินลากกลับบ้านไปแล้ว โอเค เคลียร์สักทีครับก็คือต้องเคลียร์ต้นไม้เคลียร์กวางทั้งหมดนะแล้วก็จะไม่มีไอคอนลูกกวางครับคราวนี้เราน่าจะสร้างได้หมดส่วนป้อมปราการของเรากับกำแพงก็คือยังไม่เสร็จตอนนี้ 80% แล้วนะฮะที่เรดจะมาบุกนะครับโอกาสที่จะมาซึ่งถ้าผมจะสั่งสร้างฟาร์มเนี่ยก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะเพราะว่าเขาไปสร้างกำแพงกันอยู่คนงานไม่ค่อยเพียงพอแต่เดี๋ยวเราก็สั่งไว้ก่อนก็ได้มาลองดูนะครับโอ้โห ทำยาวไม่ได้ทำยาวได้แค่ 3x2 นะครับ6แปลงอ่ะงั้นเป็น 2x2 แล้วกันฮะทำเป็น2ชุดนะครับโดยชุดแรกจะเป็นไฟเบอร์นะฮะชุดที่2จะเป็นพวกสมุนไพรก็ยังไม่อยากลบไฟเบอร์ทิ้งไปเพราะว่าเดี๋ยวเอาแปลงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับส่วน trade ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอ่ะประมาณนี้ฮะในตอนนี้ถ้าเราลบไฟเบอร์ตรงนั้นเดี๋ยวจะไม่มีไฟเบอร์ใช้ชุดจะไม่มีใช้นะครับให้เขาสร้างกำแพงให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสร้างแปลงนี้แล้วแปลงนี้ปลูกไฟเบอร์ทดแทนขึ้นมา เอา raid มาแล้วฮะผมยังไม่พร้อมเลยนะครับกำแพงยังไม่เสร็จต้องการเงินต้องการ firewood iron โอเคฮะก็ต้องยอมเสียไปก่อนไม่งั้นเราเสียแรงงานไปนะครับมันจะลำบากกว่านี้ โอเคฮะเสียของไปเยอะพอสมควรนะครับซึ่งกำแพงเรายังไม่เสร็จไงเนี่ยครับยังไม่เสร็จเลยนะครับป้อมตรงนี้ยังไม่ได้วางเลยกำแพงยังไม่เรียบร้อยประตูยังไม่มีฮะยังไม่พร้อมที่จะสู้รบเลยครับเดี๋ยวขอเวลาอีกสักหน่อยและตอนนี้ก็คือของจะขาดแคลนมากๆเลยเพราะว่าเราไปส่งให้กับพวกโจรก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนแรงงานให้ผลิตได้มากขึ้นนะครับทดแทนไป โอเคฮะป้อมที่3เสร็จแล้วนะครับสั่งคนขึ้นไปละแต่เดี๋ยวนะ คน <laughs> ประตูอยู่ข้างนอกอีกแล้วผมงงลูกศร <laughs> นึกว่าเป็นฝั่งที่ยิงฮะแต่มันเป็นฝั่งที่เดินเข้าแล้วมันมีรูปตานะครับรูปตาก็ประมาณว่าเป็นจุดอับนะครับธนูของเราจะยิงตัวที่ติดกำแพงไม่ได้นะผมวางไม่บุมด้วยวางพลาดไปหน่อยมีจุดอับเลยนะฮะ แต่จะลีก็เสียของต้องทำใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีป้อมใกล้ๆอีกหนึ่งนะครับตรงประตูน่าจะช่วยยิงแทนให้ได้อยู่ ประตูเหมือนจะเสร็จแล้วฮะตอนนี้ก็ สามารถสั่งเปิดปิดได้โอเคเลยและเหมือนจะมีปุ่มอะไรนะเดี๋ยวดูหน่อยดิปุ่มเป็น Open All Gate อ๋อก็คือสั่งเปิดประตูทั้งหมดปิดประตูทั้งหมดอะไรอย่างงี้ฮะสั่งได้หรือว่าลบทิ้งนะครับ ปัญหาต่อมาคือเรื่องของเหล็กนะครับอย่างที่บอกไปว่าเหล็กมันเริ่มจะล่อยหลอลงไปแล้วเราขุดไปมันใกล้จะหมดเหมืองแล้วฮะอนาคตนี่มันจะไม่มีแน่นอนฮะจะรอ trade มาก็ยังไงอยู่เดี๋ยวผมทำเป็น shipyard นะครับเป็นอู่ต่อเรือนะครับอาจจะเดินทางไปที่อื่นได้ไปรับซื้ออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะอ่ะตรงนี้พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องต่อถนน โอเคฮะน่าจะเข้าสู่ยุคของการค้าขายแล้วเพราะว่าทรัพยากรในโซนใกล้เคียงของเราเนี่ยมันหมดแล้วจะขยายไปก็โอ้โหผมว่างานใหญ่อยู่เพราะตอนนี้กำลังล้อมเมืองอยู่ครับเดี๋ยวต้องการโจรก่อนนะครับถึงจะค่อยๆขยายได้เพราะงั้นผมว่าค้าขายก่อนดีกว่านะครับซึ่งจะต้องเริ่มจากการต่อเรือของตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จสักทีฮะแปลงไฟเบอร์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราปลูกไฟเบอร์ตลอดปีเลยฮะแปลงนี้เก็บไม่ไหวแล้วฮะมันไม่เพียงพอครับพอเข้าหน้าหนาวแล้วลดฮวบเลยทั้ง firewood ทั้งชุดนะครับลดฮวบจริงๆและตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของไม้ด้วยนะครับไม้มันตัดไม่ทันมันใช้เยอะมากเลยทั้งสร้างนู่นสร้างนี้ไหนจะต้องมาทำเป็น firewood อีกฮะไหนจะมาทำ up บ้านขึ้นขั้น2ครับ <laughs> โอ้โหมันใช้สุดๆนะครับตอนนี้บ้านขั้น2ผมมีอยู่ไม่กี่หลังนะครับยังอัพขึ้นไม่หมดแล้วเดี๋ยวเราสร้างอู่ต่อเรือเมื่อกี้ผมว่าเรือเนี่ยมันต้องใช้ไม้อีกนะครับไม่พอจริงๆฮะไม้บางส่วนก็ต้องเก็บไว้ให้กวางเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยนะครับเพื่อให้เราได้ฟาร์มหนังฟาร์มเนื้อเผื่อว่าอาหารไม่พอหนังไม่พอ อ่ะ forester อีกสักหลังนึงครับโซนนี้ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรนะเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้โซนนี้เลยนะครับโซนทางขวานี้เลยใกล้ๆป่าด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้กำแพงเรียบร้อยละแต่เสร็จแค่โซนเดียวนะครับแต่ถ้าบุกมาแค่โซนนั้นก็น่าจะกันได้อยู่ 61% ถ้าสำหรับ raid ส่วน shipyard ครับอู่ต่อเรือเนี่ยใกล้จะเสร็จละดูซิว่าทำงานอะไรได้บ้างมะ สามารถรับคนได้สูงสุด2คนนะครับมีเรือได้3ลำสามารถบิวนี่ไงเป็นเรือ trade ครับกับเรือสำรวจนะฮะโอเค ตอนนี้ต้องการ trade มากกว่าว่าเหล็กไม่ค่อยพอและหินผมก็ล่อยหลอนะครับที่ขุดเริ่มจะหมดแล้วต้องย้ายไปขุดที่อื่นครับจริงๆหินไม่เป็นไรนะครับสร้าง miner เพิ่มเติมได้ในโซนเมืองยังพอมีอยู่แต่เหล็กนี่ไม่มีเลยนะต้องโยกไปไกลอ่ะเดี๋ยวเป็นเรือ trade ก่อนแล้วกันครับก็จะใช้ไม้ plank 40 เลยนะครับไม้ plank ก็คือไม้ที่เอาไว้อัปเกรดบ้านนั่นแหละเอามาสร้างเรือก่อนครับอาจจะอัปเกรดยังไม่ครบทั้งเมืองนะฮะเอาที่สำคัญสำคัญก่อนอ่ะสร้างเรือครับ ตอนนี้เรือใกล้จะเสร็จแล้วเลยครับมา 100% เรือ trader ของเราลำแรกนะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนทำปก YouTube มาฮะเรือลำแรกครับเรือ trade ของเราจะไปซื้อขายอะไรที่ไหนได้บ้างครับมาลองดูกันหน่อยโอ้มีแหล่งตกปลาเยอะนะจริงๆผมเพิ่งเห็นเนี่ยแหละส่วนคนงานในเรือเนี่ยก็คือสูงสุดมีแม็กซิมัม2คนนะครับมีอันนี้เหมือนจะย่อยเรือฮะแล้วได้วัตถุดิบคืนมา50 เปอร์แล้วมัน trade ยังไงแล้วจะไปไหนเดี๋ยว เอ้าเรือเดินเองเดี๋ยว โอ้ตรงนี้คือหน้า trade นะครับหน้า trade ก็คือเรามีเงิน270กับเมืองเป็นชื่อหมู่บ้านนะครับ Burning Hollow อะไรอย่างเงี้ย จะมีหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับตอนนี้เราสามารถ trade ได้แค่2หมู่บ้านเท่ากับว่าถ้าเราอยากจะเปิดหมู่บ้านอื่นก็คือสร้างเรืออีกลำหนึ่งที่เป็นเรือสำรวจนะครับมันถึงจะเปิดหมู่บ้านให้ฮะแล้วก็ จะมองเห็นหมู่บ้านอื่นบ้างไหม <laughs> ผมอยากเห็นน่ะ อ่ะเดี๋ยวเอานี่ก่อนนะครับเราสามารถ trade อะไรได้บ้างก็ในหมู่บ้าน Burning Hollow เลยครับเขาจะ buy ก็คือรับซื้อนั่นเองครับเขารับซื้อพวกหินปลาทั้งหลายครับแล้วก็ปลาที่เอาเป็นลมควันครับดูไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ก็คือเหมือนจะมีข้อเสนอมาใหม่ทุกๆที่เวลานับถอยหลังหมดเลยครับเหมือนจะมีข้อเสนอมาใหม่เรื่อยๆอ่ะตรงนี้ผมไม่ขาดอะไรนะ มาลองดูข้อเสนอใหม่ครับตรงนี้ก็คือรีละผมต้องการนี่ครับ medicine นะครับยารักษาโรคครับคือตอนนี้เนี่ยไม่พอจริงๆ <laughs> แล้วคนป่วยของผมอ่ะ20กว่าคนนะครับไปซื้อมาหน่อยก็คือสามารถซื้อได้จนกว่าตังเราจะหมดเลยถ้าเขามีของนะครับมาลองกด buy ดู ซื้อครั้งแรก30พอฮะคนป่วยเรามี21นอกจากซื้อเราก็คือเอาของไปขายได้ด้วยนะฮะแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่ค่อยพอใช้เดี๋ยว ส่งไปซื้อก่อนแล้ว trade มาครับเราสามารถขายเหล็กได้ไม่เอาฮะผมเพิ่งซื้อเขามา <laughs> ที่สงสัยคือสั่งไปซื้อแล้วทำไมกลับบ้านครับเนี่ย <laughs> คนงานทำไมทำงานยังไงกลับบ้านอยู่งงมีความสงสัยต้องไปดูครับเขาไปทำอะไรฮะอันนี้คือลูกเรือครับที่เราสั่งไปซื้อของครับเขาก็ลากรถเข็นไปเอ๊ะตกลงเรากดซื้อหรือเรากดขายครับ <laughs> ทำไมลากรถเข็นไป แปลกๆครับไปลองดูฮะว่าไปไหนแต่ก็ใกล้ๆกับโรงพยาบาลแล้วแหละหรือจะแวะตลาดครับแล้วแวะคนหนึ่งครับไปหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยเขาไปหยิบอะไรในตลาดฮะ เดี๋ยวงงครับ อ๋อ ก็คือเขามาเอาตังค์ เบิร์ดคำซิว่าวเลย <laughs> โอ้ก็คือสั่งทีต้องเดินมาเอาตังค์ตรงนี้ทีหนึ่งนะครับถึงจะออกไปทะเลได้คือเข้าใจแหละว่าลูกเรือไม่มีตังค์แต่ก็คืออู่ต่อเรือก็ไม่มีตังค์งั้นเหรอก็คือไม่มีตังค์กันเลยแล้วตลาดนี่เสกเงินมาจากไหนครับ <laughs> ชาวบ้านไปเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อของในตลาดครับผมงง เมื่อได้ตังค์กันแล้วเราก็ออกเรือกันดีกว่า โอ้โหสั่งตั้งนาน เรืออยู่กลางน้ำขับเข้าบ้านไปเอาตังค์ครับทำไมไม่ติดตัวไว้ โอเคฮะเรามาลองดูครับว่าเขาจะไปซื้อของที่ไหนเผื่อเราจะได้เห็นเกาะต่อไปนะครับไปถึงไหนแล้วมีแต่ทะเลมองเห็นแต่สายน้ำแล้ววาบออกไปเลยโอ้โหนึกว่าจะได้เห็นเกาะต่อไป โอเคฮะไม่ได้เห็นนะครับ เอาเรทมาจนได้35 ยูนิตอ่ะมาลองดูฮะว่ากำแพงที่เราสร้างใช้งานได้แล้วหรือยัง มาบุกอยู่จุดเดียวล่ะมั้งบุกอยู่จุดเดียวบุกอยู่จุดเดียวไหนเอ่ยออกมาแล้วฮะเดินมาแล้วเดินมาแล้วเฮ้ยอย่าไปเข้าทางอื่นมาทางนี้กันก่อน เดี๋ยว มาแวะรับธนูก่อนรับธนูก่อนรับธนูก่อนเน่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ ศัตรูก็เยอะอยู่ดูทรงไปเข้าทางอื่นแน่นอนเลยครับทำยังไงดีครับเนี่ยยิงกันไม่ค่อยตายเลยตายไปหนึ่งแต่ยังเหลืออีกพึบเลยครับคุณว่า AI เกมนี้เป็นยังไงฮะ สมมติว่าเราเปิดประตูนี้ อาจจะเอ๋ตัวเอง <laughs> มันเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดแล้วผมเปิดประตูไว้ปุ๊บมันใกล้เมืองใกล้คลังมันก็จะเดินมาพอเราปิดปั๊บ มันก็จะเดินหนีไป <laughs> เพราะงั้นผมเล่นประตูกับมันได้ ดูเหมือนจะโกงครับแต่ก็โกงแหละครับ <laughs> มันโกงกว่าเยอะเลยมันเอาของเราไปเยอะแล้วขอคืนบ้างเถอะว่าเล่นประตูกับมันครับจะไปก็เปิดให้มันเข้าพอมันใกล้เราก็ปิดครับ <laughs> แต่มันมีจุดอับอยู่อ่ะตรงขอบขอบกำแพงนะฮะ มีจุดอับอยู่อ่ะปิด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 เข้าไม่ได้ฮะ เท่านี้นะครับเพียงเท่านี้เลยกำแพงไม่ต้องล้อมรอบนะครับเพียงเท่านี้เลยจริงๆจบแล้วนะครับวิธีสู้กับโจร เอาปิดไม่ทันเข้าไปหนึ่งคนไม่เป็นไรเรามีทหารราบอยู่นะครับเรามีทหารราบมีนักธนูเฮ้ยเข้าไปทำอะไรเข้าแล้วก็ออกไม่ได้ตายอยู่นั่นแหละเรียบเดี๋ยวทำไม no labor ฮะมีคนตายเหรอนี่คนหนึ่งครับ อ่ะอีกเนี่ยเรียบร้อยนะครับเกลี้ยงนะโจร แล้วมันขึ้น no labor ฮะ ทำไมมัน no labor มันมีใครตายตรงไหนหรือเปล่าฮะ ที่มันเข้าไปแป๊บเดียวนะไม่น่าจะฆ่าใครได้ครับ อุ้ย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 เดี๋ยวมีคนตายระหว่าง combat ครับเต็มไปหมดเลยฮะอยู่ทางซ้ายล่างแต่ผมมองไม่เห็น เท่ากับว่ามันมีโจรเข้ามาทางอื่นด้วยครับไม่แน่ใจว่าเข้ามาจากทางไหนตอนนี้เหมือนจะโดนขโมยไปบางส่วนแล้วนะครับขึ้นแจ้งเตือนมานะครับแล้วมันอยู่ไหนฮะมันเข้ามาจากฝั่งไหน ปกติจะมาแต่ทางนั้นนะครับตรงนี้เหมือนจะมาสองฝั่งแล้วเนี่ยฮะ คนงานหายไปนะครับ บางส่วนนี่คือแบบล้มหายตายจากไปไม่แน่ใจว่าเข้ามาจากทางไหนและตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเลือดลดกันเต็มเลยนะครับหาโจรไม่เจอฮะโจรหายไปไหนหมดแล้ว ผลสรุปออกมาฮะชาวบ้านตายไป8คนครับของไม่มีหายเลยครับแต่ชาวบ้านตายอ้าวเข้าทางไหนวะ สรุปอะมันน่าจะเข้าจากทางอื่นนะครับไม่แน่ใจว่าทางไหนถูกดูแต่ทางนั้นอย่างเดียวเลยก็สุดท้ายก็ต้องล้อมรอบเมืองด้วยกำแพงอยู่ดีนะฮะ ปัญหาที่ตามมาครับเวลามีคนตายเยอะเนี่ยไม่มีคนงาน <laughs> ไม่มีคนงานเลยคนก่อสร้างไม่มีบางส่วนต้องแบบยอมปิดนะครับเพื่อรอให้เด็กโตขึ้นมาเป็นแรงงานนะครับก็ ติดปัญหาเป็นปีได้นะเพราะว่าไม่มีคนงานเลยจริงๆอาจจะต้องยอมลดจากตรงนู้นมาทางนี้จากทางนี้มาทางนั้นนะครับหรือว่ายอมเสียทหารมาเป็นแรงงานไปก่อนนะฮะนี่คือข้อเสียของการที่แบบมีคนตายเยอะครับมันหนักกว่าการโดนขโมยอีก โอ้ไปซื้อของขายของนี่นานเหมือนกันนะอ่ะเรียบร้อยฮะตอนนี้เรือกำลังกลับมาครับนานมากๆนะถ้านานขนาดนี้นี่คือแบบต้องสั่งล่วงหน้าซื้อล่วงหน้าเลยฮะเลยก็อาจจะต้องมีเรือเทรด 2-3 ลำเลยอย่างผมสั่ง medicine ไปครับเพื่อรักษาโรคครับตอนนี้คือชาวบ้านหายหมดแล้วไม่ต้องใช้แล้วฮะ โอเคครับตอนนี้พอจะมีคนงานอยู่บ้างเดี๋ยวผมขยายฟาร์มดีกว่าเพราะว่าไฟเบอร์ไม่ค่อยพอซึ่งไฟเบอร์เราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะแต่มันก็ไม่พอใช้ครับเท่ากับว่าไฟเบอร์ผมต้องทำถึง2แปลงเลยเพื่อทำชุดให้กับคนทั้งเมืองส่วนด้านล่างครับจะเป็นพวกสมุนไพรยาทั้งหลายแหละนะครับเรายังพอเก็บเกี่ยวได้มันก็มีขาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะคิดว่าแปลงเดียวน่าจะพอแต่อาจจะไม่สี่เหลี่ยมนะครับไม่ต้องสวยมันละที่มันเริ่มจะไม่มีฮะต้องขยายไปเส้นทางอื่นครับมันก็จะเสียแรงงานไปอีกอ่ะมาสร้างกัน นี่คือสภาพเหล็กที่เหลืออยู่ในเมืองผมฮะปัจจุบันเหลือแค่15หน่วยกำลังจะหมดในไม่ช้าฮะใกล้ๆก็มีอยู่แหละแต่มันต้องต่อถนนสร้างโซนใหม่เลยแหละฮะทำกำแพงใหม่อีกซึ่งโอ้โหเสียเวลามากๆอาจจะต้องนำเข้าแทนนะฮะเน้นการนำเข้าเหล็กแทนแล้วก็เดี๋ยวเราหาสินค้าของเราฮะไปขายที่มันแบบล้นๆเยอะๆก็จะเป็นพวกไม้ตอนนี้ไฟวูดเริ่มจะเยอะขึ้นมาเพราะเราปลูกไม้เยอะขึ้นนะครับกับเสื้อผ้าชุดต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มจะเพียงพอถ้ามันล้นเมื่อไหร่ เราก็น่าจะได้ขายกันนะครับ ขยับขยายบ้านเมืองสักหน่อยฮะก็เดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มนะบ้านตอนนี้เนี่ยเด็กกำลังโตฮะกำลังจะเป็นผู้ใหญ่นะครับไม่มีบ้านอยู่เลยต้องทำบ้านให้นะครับอ่ะทำสองหลังก่อนผมว่าผมจะทำเป็น livestock อีกสักอันหนึ่งนะครับเอาไว้ ทำฟาร์มวัวผมเผลอไปทำโรงงานชีสนะฮะทำไป2อันแล้วคือนมมันไม่พอก็ถือโอกาสทำฟาร์มเพิ่มซะเลยครับเอาไปทำชีสก็เป็นอาหารได้ถ้ามันเยอะเกินก็ส่งออกขายได้เหมือนกันอ่ะช่องเหลือเล็กๆพอดีฮะบ้านเต็มโซนนี้ ส่วนด้านบนฮะก็เริ่มเสร็จแล้วสำหรับฟาร์มไฟเบอร์ของเรานะฮะ ก็ปลูกไฟเบอร์ทั้งแปลงไปเลยคราวนี้ก็ปลูกไปเลย2แปลงถ้ามันเหลือเหลือล้นๆก็เดี๋ยวขายเสื้อกินนะฮะ ส่วนด้านล่างครับก็จะสลับนะสลับระหว่าง herb กับ medical root นะครับตรงนี้เนี่ยเรามีแหล่งเก็บอยู่มันก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นก็เลยสลับได้ อ้าวเรทมาแล้วฮะ 49% ครับรอบนี้36 คนนะฮะโอเค ลองดูอีกทีฮะว่ามันจะบุกมาทางไหนเราจะได้ทำกำแพงถูกตรงนี้ครับบุกเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้ก่อนนักธนูเรามือฉมังตอนนี้ขึ้น3ดาวเลยฮะวิธีขึ้นดาวก็ใช้งานบ่อยๆครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีความชำนาญขึ้นมาเองนะอ่ะเปิดเข้ามาแล้วมาแล้วปิดแล้วจ้า เปิดปิดปิดเล่นกับมันอย่างนี้แหละควบคุมเส้นทางการเดินของมันครับส่วนโซนอื่นไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จไป2เดินมาเรียบกำแพงเดี๋ยวโดนอีก 2-3 ตัวให้เขาเดินไปก่อนปล่อยเขาเดินไปสักพักหนึ่งฮะอย่าให้เขาได้เข้าประตูขึ้นมาอ่ะตอนนี้ทหารราบเราไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าผมโละไปเป็นแรงงานหมดแล้วถ้าเข้าไปคือไปตีกับชาวบ้านแล้วนะครับก็เลยไม่อยากให้เข้าเลยเสร็จไปตรงนี้น่าจะเคลียร์นะฮะน่าจะเคลียร์ได้ละเหลือหลุดไปนิดหน่อยเดี๋ยวดึงขึ้นมานะครับดึงเข้ามา โอเคฮะชุดนี้น่าจะหมดแล้วแต่ไม่รู้มีในเมืองหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องไปดูกันขอเคลียร์ชุดนี้ก่อนแต่ยังไม่มีว่า no labor นะฮะมีแต่แบบของขาดหายไปซึ่งขึ้นมาเป็นปกติตั้งแต่ก่อนโจรบุกละมันมีน้อยครับไม่เพียงพอฮะทั้งทูทั้งชุดนะครับอ่ะเรียบร้อยฮะเคลียร์ ไหนมันอยู่ตรงไหนอีกผมว่าเห็นละตรงนี้มีตัวเลขขึ้นมาครับ โอ้ยเขาฟันกันอยู่ตีกันอยู่ เป็นชาวบ้านอย่างเดียวเลยฮะตรงนี้มีแต่ชาวบ้านตีโจรนะครับโจรมาขโมยของในคลังฮะมีความเป็นไปได้ว่าโจรจะมาจากทางซ้ายด้วยนะครับก็คือตรงนั้นไม่มีกำแพงแล้วก็คือเดินง่ายแล้วจะไปไหนไปขโมยอะไรต่อครับเต็มไปหมดเลยฮะแดง ข้างบนว่าเยอะแล้วนะตรงนี้ก็ยังมีเยอะไม่ต่างกันนะครับแต่ยังไม่มีชาวบ้านตายนะมีแต่แบบ บาดเจ็บเลือดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโจรยังคงอยู่ครับอยู่ในเมืองนี่แหละฮะ สงสัยมันน่าจะไปออกทางเดิมนะเพราะว่าผมเปิดประตูให้มันแล้วตอนนี้ผมเปิดประตูอยู่ครับมันก็เลยพยายามที่จะเดินออกทางนั้นแสดงว่าบ้านมันอยู่ตรงนู้นนะฮะ บ้านมันอยู่ด้านบนใกล้สุด <laughs> ว่างๆต้องเดินไปเดินเปิดแบบสำรวจแล้ว <laughs> อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราปิดนะครับตอนโจรใกล้ๆมาถึงนะครับเดี๋ยวเราจะปิดให้นักธนูเนี่ยยิงนะฮะให้มันถึงในระยะก่อน อ่ะหมดเวลาครับออกไม่ได้แล้วเจ้าอ่ะพวกแกต้องเป็นผักอยู่ที่นี่ฮะป้อมยิงเต็มไปหมดอุ้ยหลุดไปหนึ่งคนได้ยังไงจัดการฮะจัดการครับไอคนนั้นมันมีของอยู่ในตัวฮะจัดการครับไม่งั้นมันไม่หนีหรอกฮะมันเรียบร้อยเลยฮะของไม่ได้เอากลับไปเอ้ามีตีกำแพงโอ้โห ตีกำแพงสุดจริงยิงไปฮะอุ้ยตีกำแพงจริงเรียบร้อยไม่เสียอะไรเลยนะครับรอบนี้ดีเลย โจรมันขโมยอย่างเดียวฮะมันไม่ค่อยได้ตีชาวบ้านหรือตีชาวบ้านก็ตีไม่ตายนะครับโอเคดีเลยฮะเราไม่อยากเสียแรงงานครับบ้านเมืองหยุดชะงักพอสมควรเลยฮะเวลาเสียแรงงานครับอ่ะโอเคเดี๋ยวต้องสร้างกำแพงจริงจังครับล้อมรอบเมือง ส่วนฟาร์มด้านล่างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มจำนวนคนงานนะครับคนงานตอนนี้เนี่ยมันมีนะฮะมีเพียงพออยู่เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเพิ่มด้วยก็น่าจะได้คนงานเพิ่มเติมมา ส่วนวิธีย้ายวัวย้ายยังไงผมเห็นมันมี transfer อยู่ฮะก็คือโยกย้ายไปที่อื่นนะครับ มันจะมีชื่อเนาะชื่อ livestock ครับอันนี้เป็น4ครับโอเคก็แค่ไปโยกจากที่อื่นมาครับกดได้เลยปะ โอเคฮะกดได้เลยก็มาอย่างละครึ่งฮะฟาร์มละ5แล้วเดี๋ยวเพาะพันธุ์เอา เนี่ยครับเข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่เดินออกมาก็คนงานพร้อมละต่อไปก็ติดปัญหาเรื่องข้าวเลยครับเรามีการทำปศุสัตว์เพิ่มข้าวจะไม่พอฮะเดี๋ยวเราต้องทำแปลงข้าวตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อ่ะต้องรอคนมาเคลียร์อีกเพราะว่าผมสั่งปลูกต้นไม้ตรงนี้ฮะต้นไม้ต้องย้ายไปปลูกด้านบนแทนฮะจะมีเหลือที่หน่อยๆ <laughs> ที่ค่อนข้างแคบแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องสร้างโซนปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้านนอกนะครับถ้ามันไม่พอจริงๆแต่ไม้ตอนนี้ก็ firewood 500 กว่าแล้วนะครับส่วนเรือสำรวจครับสั่งสร้างไปแล้วยังไม่เสร็จครับขาดไม้แผ่นอีก8อันฮะอันนี้คือหยุดการอัพบ้านไปเลย มาครับเริ่มทำกำแพงฮะสุดท้ายก็ได้ล้อมรอบเมืองทั้งเมืองอยู่ดีนะ โอเคเสร็จไป1ฝั่งครับหินเรามี200กว่าน่าจะได้อยู่ โอเคฮะเรียบร้อยนะครับรอแค่คนมาต่อคนมาทำงานครับก็จะติดปัญหาอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่านักธนูเนี่ยอาจจะต้องสร้างบ้านของนักธนูเพิ่มเติมครับเอาไว้ฝึกนะครับเพราะว่าศูนย์ฝึกหนึ่งเนี่ยมันรับได้แค่50คนและป้อมเรามีโคตรเยอะเลยฮะถ้าจะทำทั้งเมืองเนี่ยก็คงจะไม่พอนะสำหรับนักธนู นอกจากว่าเราจะอยู่ป้อมละ 2-3 คนซึ่งมันก็จะฆ่าศัตรูช้าอีกส่วนนักดาบเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับมันไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะว่าทำป้อมยิงไกลๆยิงฟรีดีกว่า นอกจากว่ากำแพงจะแตกอะฮะอ่ะตอนนี้สั่งสร้างกำแพงทั้งเมืองแล้วนะครับชีวิตน่าจะดีขึ้น แล้วก็เรือสำรวจของเราครับเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนี่ฮะเลือกเลยว่าจะสำรวจอะไรที่ไหนนะครับ ใส่ลูกเรือไปได้2คนเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะอันนี้เรือ trade นะครับเดี๋ยวผมเอา firewood ไปขายสักหน่อย firewood ผมมี700กว่ามันเยอะเวอร์ไปละขายเอาเงินมาสักนิดหนึ่งนะครับขายสัก300ซึ่งตัวเกมก็มี rate บอกอยู่นะตอนนี้เนี่ยราคากำลังค่อนข้างพุ่งนะฮะราคาดีง่ายๆก็คือสีเขียวราคาดีนะครับสีแดงไม่ดีกับเรา ไปตังหมดครับขายไม้กินบ้างครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราสำรวจใกล้ๆก่อนแล้วกันฮะอุ้ยมันมีอย่างอื่นนอกจากสำรวจก็คือเหมือนกับขุดหาสมบัตินะครับมีภารกิจคุ้มกันครับเรือส่งสินค้าฮะเรือพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรวจสอบซากเรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้มันมีลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมีเรทโอกาสการทำสำเร็จนะครับน่าจะเพิ่มได้จากความชำนาญของลูกเรือฮะถ้าใส่เยอะลูกเรือเก่งก็อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคนเดียวก่อนตอนนี้แรงงานผมหมดนะครับเอาแค่สำรวจพื้นที่ใกล้ๆฮะใกล้สุดของเราก็30กว่ากิโลนะครับไป น่าจะเหมือนกันผมว่าน่าจะอยู่ๆก็วาร์ปไปเหมือนกันนะครับมาดูที่หลังยังได้เลยนี่เดินเส้นทางนี้แล้วก็หายอยู่ๆก็หายออกแมปไปเรียบร้อยนะครับโอเคมันไม่มีอะไรให้ดูนะ มันหลุดแมปมันมีเท่านี้ส่วนระยะเวลาในการเดินทางครับก็ประมาณ3นาทีฮะตอนนี้เหลืออีก2นาทีกว่าๆแล้วก็กำแพงเริ่มสร้างและเรทมารอบหน้าน่าจะดีมากขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องเกณฑ์คนหรือไม่ก็ลดคนมาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้แรงงานไม่ค่อยพอ โอเคฮะเจอเมืองใหม่ครับหมู่บ้านใหม่เราสามารถไปเทรดได้ครับก็คือเหมือนกับเปิดเส้นทางการค้าขายกับเมืองใหม่ได้แล้วนะครับตอนแรกเรามีแค่2เมืองแต่ก็คือดูไม่ได้ว่าตอนนี้ก็คือเมืองนั้นมีอะไรขายบ้างต้องรอให้ ภารกิจของเรือเทรดอันนี้เสร็จก่อน <laughs> โอเคฮะประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมว่าทุกอย่างค่อนข้างลงตัวและเกมมันก็เหมือนว่าใกล้จะตันแล้วนะครับเพราะว่าสร้างแทบจะทุกอย่างแล้วเหลือแต่พวกภารกิจสำรวจล่าสมบัติขุดซากเรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคุ้มกันเรือเอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปมาทำก็แล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ